ยกคุณภาพชีวิตด้วยพื้นกระเบื้องยาง SPC จาก Maple Flooring ก่อนติดตั้งพื้นเดิมลูกค้าเป็นพื้นลามิเนตที่มีอายุการใช้งานมานานแล้ว แถมสีพื้นไม้ยังดูเก่า ลูกค้าจึงเลือกใช้ SPC ขนาด 7.5 มิลของ Maple และตอนนี้นะคะ ทีมช่างทำการรื้อพื้นเดิมของลูกค้าออกแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสอบถามลูกค้ากันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับพื้นไม้ที่ลูกค้าใช้ได้ไหมคะ
ที่ใช้อยู่ครับเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับเจอปัญหาหลักๆก็คือ 1 หน้าห้องน้ำกรณีถ้ามีความชื้นนะครับพื้นไม้ลามิเนตจะมีอาการบวมไม่ค่อยทนน้ำเท่าไหร่เจอปัญหาเรื่องปลวกก็ใช้ไปอะครับมันจะเกิดการปริออกมันก็จะเป็นร่องให้ฝุ่นเข้าไปสะสม
ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาใช้ SPC ของเราอะค่ะ ลูกค้าคิดว่าจะตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาของลูกค้าได้ยังไงบ้างคะ
ที่ผมศึกษามาก็คือ 1 กันความชื้นกันน้ำกันปลวกกันมดของเขามีระบบคลิกล็อกใช่ไหมครับก็คือเวลาปูกับพื้นแล้วมันจะแนบสนิทก็คือมีลายให้เลือกเยอะก็คือพอปูแล้วก็มีความสวยงามคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ติดไฟเรื่องราคาก็สมเหตุสมผลจึงตัดสินใจเลือกมาใช้ SPC ครับ
อันนี้เบื้องต้นของเราติดพื้นตัวความหนา 7.5 อยู่แล้วเขามีโฟมรองในตัวอยู่แล้วทำไมยังต้องเสริมโฟมรองเข้าไปอีกอะคะพี่
มันบางทีมันก็ช่วยกันเสียงอะครับ แล้วก็พื้นที่มันไม่เสมอไงเวลาเราเหยียบมันจะมีเสียงไอ้ตัวนี้มันก็ช่วยซับเสียงอีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นพื้นที่ขัดมันขัดหยาบอย่างเงี้ยค่ะมันจำเป็นต่อการที่จะต้องปู SPC ไหมในการที่ลูกค้าเตรียมพื้นนะคะจำเป็นต้องขัดมันไหมพื้นหยาบ
ถ้าพื้นสะอาดไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องก็ได้ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็นครับถ้าพื้นเรียบ
แต่ถ้าถามว่าแนะนำไหมถ้าลูกค้าอยากขัดมัน
ก็ได้นะครับ ก็ได้มันก็ดีเหมือนกันก็ดีเหมือนกันได้ครับขอให้เรียบอะถ้าเรียบเรียบไปเลยอะดีครับ
ดีใช่ไหมคะจะดีกว่าเนาะโอเค ง่ายเนาะในส่วนของคำถามที่ลูกค้าสอบถามว่าการติดตั้งของเราใช้เสียงไหม
ใช่ ใช่ครับพี่เพราะว่ามันต้องมีเสียงครับใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าจำเป็นครับต้องตัดบัวแล้วก็ไม้ไว้ตีครับ
มีใช่ไหม พื้นแบบไหนลักษณะประมาณไหนบ้างคะพี่ที่สามารถปูทับได้เลย
นี่มันขัดมันหรือว่าพื้นแกรนิโต้อย่างนี้ยิ่งแจ๋วเลยงั้นเราไม่ต้องปูอย่างนี้ก็ได้ปูเฉพาะเอ็มนี่ก็ได้
อ๋อถ้าเป็นพื้นแกรนิโต้สามารถปู
ใช่ครับ
SPC ของเราเข้าไปเลย
ไอเนี้ยมันจะช่วยซับอีกอย่างหนึ่งไอตัวเนี้ยไม่ทำให้เราเดินนิ่มด้วย
พื้นพวกอาปาเก้ก็เยอะนะคะพี่อันนี้คือจำเป็นจะต้องรื้อไหมคะ
ส่วนมากปาเก้ผมเห็นนะมันจะขึ้นเป็นขอบสันเงี้ยเวลาปูไปอ่ะมันไม่ได้มันกระดกเราก็ต้องเลืออยู่ดีครับ
ลูกค้าสงสัยว่าในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวจบตัวบัวเนี่ยค่ะเราใช้อะไรยึดคะพี่
มีซิลิโคนใสพอแปะเข้าไปตรงที่กำแพงนี้ไหมทีนี้เราก็ต้องใช้กาวร้อนช่วยยึดไอ้ที่ว่ากำแพงนี้ไม่ให้บัวมันขยับเขยื้อนตัวได้ไงพอมันยึดได้สักพักหนึ่ง
พอ
1335
ซิลิโคนใสมันแห้งตัวทีนี้มันก็จะดูดของมันอยู่ตัวละ
ระบบคลิกล็อกกับทากาวเนี้ยพี่ช่างแนะนำอันไหนคะ
พูดถึงว่าถ้าคลิกล็อกดีกว่า
อืม
เพราะว่าคลิกล็อกมันไม่มีกาวใช่ไหมล่ะเรารื้อเปลี่ยนอะไรมันก็ง่ายคือสามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกคือมันไม่เสียหายเวลาเรารื้อ
สอบถามนิดนึงตอนนี้ประสบการณ์ทำงานของพี่ช่างนี่คือทำมานานหรือยังคะตอนนี้
ครับ ก็ที่อยู่ที่นี่ก็20 ปีได้
โอ้20 ปีเลยใช่ไหมพี่ศักดิ์ก็คือมีประสบการณ์การปูพื้นมาแล้วกว่า 20 ปีนะคะ ลูกค้าที่ใช้บริการติดตั้งของเมเปิลนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลย เพราะว่าเรามีช่างระดับฝีมือเลยนะคะ
ก่อนที่จะมาปูนี่มันก็ปูพรมมาก่อนเขามานิยมพวกนี้ก็มาปูนี้ต่อ
ค่ะ ใช่ก็ชำนาญเลยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ พื้นของเราอะค่ะ รับประกันสินค้ายาวนานถึง 10 ปีเลยเนี่ย อันนี้อยู่ที่การดูแลรักษาของลูกค้าด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ของลูกค้าส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของวัสดุของเราด้วยอีกส่วนหนึ่งที่เกิดปัญหาส่วนใหญ่ที่ไป service ส่วนใหญ่จะเกิดจากที่ลูกค้าใช้งานแบบไม่เข้าใจบางครั้ง
อ๋อแล้วพี่ศักดิ์มีแนะนำไหมคะว่าแบบเราควรจะดูแลรักษาพื้นยังไงให้อยู่ได้นานกว่า10 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับทำความสะอาดเงี้ยถ้าน้ำหกน้ำอะไรเงี้ยเราก็เช็ดปกติของเราแต่อย่าให้ค้างไว้นานเพราะว่าถ้ามันจะมีโอกาสซึมตามร่องของมันลงไปได้แล้วมันก็จะกลายเป็นความชื้นความชื้นจะสะสมครับ
อืม อ๋อ โอเคตรงนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
หลังจากที่ทางเมเปิลได้ให้บริการไปแล้วลูกค้าประทับใจไงบ้างคะ
ขอชมเชยทีมช่างนะครับก็คือมาก่อนเวลา 2 เรื่องการขนย้ายอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ก็ช่างก็ขนย้ายอะไรให้อันนี้ผมขอชมเชยนะครับพอมาลองใช้พื้นที่เป็น SPC อะครับรู้สึกถึงว่ามันมีความนุ่มมากกว่าพื้นลามิเนตเดิมเยอะมากไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แล้วก็ความสวยงามก็จะสวยกว่าลามิเนต
ปูพื้นเสร็จแล้วค่ะ บอกเลยห้องที่มีความสวยงามมากกว่าเดิม แถมยังทำให้โทนห้องดูมินิมอลมากขึ้น ต่างจากเดิมไปเยอะเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเปลี่ยนพื้นห้องหรือพบปัญหาเกี่ยวกับพื้นไม้สามารถติดต่อสอบถามทางเพจเมเปิลทาง Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย